君って鈍感ね、ちゃんと本気向いてベイビー、もうなんて言わせないわ。本気モードなんだから思わず見とれちゃう。ぐるぐる唇で君を。
กันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเอ่อ พีบอย Channel ที วี เป็นนะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทัวร์เซิร์ฟ minecraft pe ของผมกันนี่เองนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นในนรกนะครับนู่นก็เป็นบ้านนี่ก็เป็นหอยิงที่อะไรต่างๆ ดูอะไรต่างๆนี่ก็เป็น โอ้โห ยิงอย่างนี้ต้องยิงเลยยิงอีเอ้ย อืมอืม อืม อืมมันโดนเต็มๆนะ เราก็มาทัวร์เซิร์ฟไปเฉยๆนะครับเพราะว่า part นี้ part แรกไม่รู้ทำอะไรดีก็ทัวร์เซิร์ฟเลย เออเดี๋ยว ลดเสียงไหมครับนะครับ โหแลกนิดหน่อยครับ อ่านี่ก็ถามว่าอันนี้คืออะไร นี่ก็คือหอสมุดแห่งชาติ Book R นั่นเองนะครับ นี่ชื่อหอสมุดนะครับ Book Arm ส่วนนู่นก็คือตัวผม ตัวกลางนี่ผม ตัวซ้ายนั่นก็คือคุณเอ็มนะครับ ส่วนคุณกายนี่อยู่ด้านขวานะครับ นี่ครับ คุณกายนะครับ นี่เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แบบขนาดไม้นะครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะ นี่ก็จะเป็นนี่นั้นนะครับ นี่ครับ ห้องปรุงยา โต๊ะเอนชาร์ต แล้วก็ที่ขุดเหมืองนะครับ ก็ถามว่าอ๋อ อ๋อ ก็ถามว่า นี่ครับ นี่คือห้องปรุงยาก็มียาหลากหลายชนิดที่ปรุงเอาไว้ เอาไว้เผื่อ ถ้าสร้างที่ได้สร้างได้ขนาดนี้ก็แบบ มีคนช่วยเล่นเยอะด้วยนะ ไม่ใช่เล่นคนเดียว เอ้ย เล่นคนเดียวนี่แหละครับ แต่เล่นมากี่ปีแล้วเซิร์ฟเนี้ย เซิร์ฟนี้ก็สามปีได้แล้วครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ
เพราะ เพราะ
นึกว่าใครครับ โห ก็เวล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ นี่ครับก็ ข้างบนก็จะมีบ้านอีกหลังนึงที่ทำไว้ กันพวกซอมบี้ไว้นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ นั่นนะพอสมุดก็จะใหญ่ ดูท่าทางจะใหญ่เหมือนกันนะสร้างขึ้น ทำไมมันช้าอย่างนี้ เฮ้ยช้า อ๋อไอ้ยา ไอ้ยาก็สำหรับ part นี้ขอลาไปแค่